สวัสดีครับมาพบผมลิงเด็กคนเมืองนะครับ พามาดูงานซ่อมแอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ อาการมันก็คือนะครับมอเตอร์ช็อตนะครับ อันนี้คือมอเตอร์ตัวใหม่นะครับ ของโค้ดนี้เลยนะครับ มันเป็นของ Hier นะครับ เอามาใส่แทน YORK ได้นะครับ นี้นะครับเป็นของ YORK นะครับ อันนี้บอร์ดนะครับ อาการมันก็คือ capa ตัวนี้นะครับ 1.2 ไมโครตัวนี้นะครับ ค่ามันแห้งนะครับ มันเลยทำให้มอเตอร์พังนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่เราเปลี่ยนเป็นขาแบบนี้ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็บัดกรีขาใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะติดตั้งมอเตอร์เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ฟอยล์ทองแดงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากทำเสร็จนะครับสวัสดีครับ ผมเล่งเด็กคนเมืองนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนพัดลมไปแล้วนะครับ เอาพัดลมตัวดีใส่แล้วนะครับแอร์ตัวนี้เป็นของ YORK นะครับ แต่ผมเอามอเตอร์ของ Hier เขาใส่นะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ มันพังเพราะว่า capa ตัวนี้เป็น capa สตาร์ทนะครับ มันเสื่อมนะครับ วัดได้ 0.9 นะ จริงๆแล้วมันต้อง 1.2 นะครับ อันนี้เอาของพัดลมใส่แทนไปนะครับ ได้หมดนะครับ ขอให้เป็น 1.2 นะครับ แล้วก็บัดกรีนะครับ ตอนนี้พัดลมก็ทำงานแล้วนะครับนี่24 องศาพัดลมวิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกระแสนะครับ กระแสวิ่งอยู่ 4.5 แอมป์นะครับ แอร์ 12,000 BTU นะครับ ปกตินะครับผม โอเค สวัสดีครับ